สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ข่อยมีแนวมาให้เบิ่ง ผัวข่อยผีเข้า ตื่นขึ้นมาเพิ่นมาล้างถ้วยล้างจาน เดี๋ยวข่อยสิให้เบิ่งเด้อ แอบแอบ บ่ให้ลาวรู้
Vittu, ei mitään Facebookia. Mä tekee monta kertaa.
พี่น้อง ผีเข้า ผีเข้าตื่นขึ้นมาล้างถ้วยล้างจาน
Äsken herää heti.
No, no Facebook. I put in YouTube. Okay, someone say you are so lovely. Want to see you for long, long video.
Onko pöydällä lautanen?
Oh, en tiedä. Katso.
Tämä foto.
ใส่
Leipälauta.
ใส่เฮาเบิ่งถ้วยจานชามอันใดเปื้อนเปื้อนทั้งโต๊ะ เพิ่นว่าเด้ ครั้งแรกพี่น้อง ผัวข่อยล้างถ้วยล้างจาน สงสัยผีเข้า โอ้ เมื่อคืนฝันว่าเมียถิ่มบ่วะ คือจั่งใด คือตื่นมาล้างถ้วยล้างจาน Mikä on lasi? Tämä kaksi lasi.
Laitatko roskia? Tää katso.
What have you dreamed last night, baby?
Dream.
Yeah. <laughs> What you dream last night? <laughs> Why you wake up and you cleaning now? Very good.
Niin aina kaikki oli pystyy juo.
<laughs> Joo, tämä on hyvä. Tekee minulle ei ole mitään vihainen. <laughs> You don't make me angry, okay? พี่น้องมีเขาผัวข่อย เปิดเศร้าหนาเบิ่งว่ามันห่อนไป เขาเศร้าหนากัน ห่อนแล้ว ไฟแดงแล้วนี่ ไปก่อนเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> เอาเรื่องขำๆมาให้เบิ่งให้ฟังกัน บ่ได้ไปไสดอกค่ะว่าเศร้าหนาแล้วสิพากันไปปั่นจักรยานเล่นนั่นแหละ แค่นี้เด้อค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจ้ะ